สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม linerangers นะครับ มาครับผมวันนี้มาพบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับ ruby ที่ได้ผมแนะนำอยากจะให้เก็บไปรองด้านของเกียร์จันทราซะมากกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าใครยังอยากได้ตัวโคลัมโบจาก Shamanking นะครับผมก็แบ่งมาเปิดได้อยู่นะครับผมเพราะว่ารอบนี้เพิ่งอาทิตย์ที่ 2 เท่านั้นเองยังมีเวลาเก็บอีก 2 อาทิตย์นะผมแล้วก็เก็บต่อได้ยาวๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วแต่คนจะตัดสินใจแล้วกันครับขึ้นอยู่กับแต่ละทีมนะผมว่ายังขาดยังต้องการตัวโคโรโบชุดนี้อยู่หรือเปล่านะผมถ้าไม่ต้องการแล้วไปรอจันทราจะเป็นคำแนะนำที่ดีซะมากกว่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าสำหรับทางด้านของ PVP ก่อนปิดลีก 30 นาทีสุดท้ายโอ้โหเป๊ะเลยนะผมสำหรับเวลา นับถอยหลังครับ 30 นาทีสุดท้ายมาครับผมลุยกันเลยโอ้ขอเป็นทีมที่ไม่มีตัวบินนะผมจะได้ตีกันมันๆหน่อยนะครับโอเคทีมนี้ไม่มีตัวบินลุยเลยละกันครับผมทีมนี้นะครับซัดกันเลยละกันครับผมมาทีมที่หนึ่งครับดูซิจะเป็นยังไงบ้างมาปล่อยตัวไปก่อน มาดูกันครับว่าเต๋าเรนการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ผ่านมา1สัปดาห์แล้วจะโดน nerf หรือว่าจะโดน buff อะไรบ้างหรือเปล่าผมเป็นการแอบ nerf แอบ buff อะไรไหมนะผมมาสังเกตดูกันดีกว่าครับ ซึ่งทีมผมในตอนนี้นะผมบอกได้เลยธาตุน้ำล้นทีมนะครับผมทั้งโพไซดอนครับทั้งรูเดียสนะครับผมแถมยังมีเต๋าเรนนะครับผมแล้วก็มีตัวอย่างโทวะเป็นตัวชนอีกครับโอ้โหน้ำ4ตัวกันเลยทีเดียวธาตุน้ำล้วนๆนะครับผมโอ้โหตัวเกมอวยมากนะใช่ไหมครับผมก็เลยเอามาใช้หมดเลยละกันนะผมตัวเทพๆโอ้โหเอามาครบครันกันเลยทีเดียวสำหรับเรนเจอร์ธาตุน้ำธาตุไม้ก็มีแค่2ตัวครับส่วนธาตุไฟลูกเมียน้อยนะครับผมไม่เอามาใส่ในทีมเลยครับไม่มีตัวเก่งๆออกมาสักตัวนะครับผมยกเว้นเสียแต่ว่า1ตัวครับที่เพิ่งจะออกมาใหม่นั่นก็คือตัวโยนเอง รอกบผมครบ20ตัวครับผมปั้นแน่นอนนะครับผมตอนนี้ผมมีกบดำอยู่19ตัวเท่านั้นครับขาด1ตัวก็รอลุ้นให้ผมได้เร็วๆแล้วกันครับผมสำหรับกบดำนะครับผมถ้าได้จากทางด้านของ Ranger Pass ก็คงดีนะผมน่าจะได้แล้วครับผมผมรอการเติม Ranger Pass อยู่นะครับผมในตอนนี้แต่ว่าขอเล่น PVP ก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปเติม Ranger Pass กันทีหลังจบ PVP ไปนั่นเองนะครับผมโอเค เรียบร้อยครับทีมแรกชนะแบบสบายๆนะครับผมเรียบร้อยไปทีมที่1ครับผมต่อมาครับทีมที่2ทีมนี้ลุยกันเลยดีกว่าไม่ต้องรีรอแล้วครับไม่ต้องเลือกมากลุยยาวๆครับผมต่อกันยาวๆไป มาครับมาครับต่อกันดีกว่า ปั๊บ โอ้โหดาวินชีวิ่งมาอย่างรวดเร็วเลยก็ไม่โดนด้วยนะครับเมื่อสักครู่หรือว่าเมื่อกี้ออก skill buff ก่อนนะไม่ชัวร์นะครับผมโอเคเขา buff ไป2ทีแล้วนะครับจังหวะนี้แต่ว่ายังไม่ได้ก๊อปฝั่งผมเลยนะครับผมแต่ว่าดาวินชีตัวหลังเขาก๊อปฝั่งผมไปเรียบร้อยแล้วไอ้ยังไงนี่โอ้โหก๊อปกันรัวๆเลยตัวหลังก๊อปโดยเฉพาะตัวโคนี่นักพนันผมด้วยนะครับผมไม่รู้เป็นอะไรกับโคนี่นักพนันก๊อปอยู่ตัวเดียวหรือไงครับเนี่ยโอ้โหกองหลังเขาเยอะมากครับผม โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด เอาก๊อปผมดูว่าเขาเรียกออกมาครับเนี่ยโอ้โหเยอะเลยมีทั้งเอ็ดเวิร์ดแสงนะครับผมมีทั้งบาวร็อกมีทั้งเจสสิก้าแสงออกมารัวๆเลยทีเดียวแต่ว่า combo ความสามารถยังไม่ติดนะครับผมเหมือนจะโดนฆ่าไปเยอะด้วยครับจากฝั่งผมโอ้โหอดัมโดนก๊อปไปเต็มเลยนะครับผมเหมือนฝั่งเขาจะไม่มีอดัมนะครับผมเท่าที่ผมจำได้โอ้โหก๊อปรัวๆยันไม่อยู่แล้วผมจังหวะนี้โอ้โหเริ่ม combo ความสามารถ hyper ตัวเนิร์ดติดแล้วนะครับผมโอ้พัดก่อนเลยครับไม่ไหวครับผม my god จรวดบวก meteor โดนไหมเนี่ยกดอมตะทันแน่เลยครับเมื่อสักครู่นี้โอ้โห my god อีกแล้ว มาบกดอมตะไปก่อนนะครับจังหวะนี้โอเค ยังไงหายไหมหายไหมที่เขาก๊อปมาหายหมดยังหายหมดไหมหายหมดไหมเร็วเร็วเร็วรีบดันกลับหน่อยครับรีบดันกลับหน่อยเดี๋ยวจะซวยเอานะครับผมจังหวะนี้โอ้โห โดนเขาก๊อปโรๆแล้วสู้ไม่ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีดาบน้ำนะครับดูจากสภาพแล้วแต่ถ้ามีดาบน้ำนี่ผมบอกได้เลยว่าโดน nerf ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับดาบน้ำไม่เหมือนดาวินชีที่ใส่ดาบน้ำตอนแรกๆนะครับผมฉะนั้นก็ไม่ชัวร์ครับรอไปดูเกียร์กันดีกว่าว่าเขาใส่ดาบน้ำกับดาวินชีหรือเปล่านะครับผมโอเค โอเคโอเคพลิกกลับมาชนะและคุมเกมได้เรียบร้อยแล้วครับผม ชนะแน่นอนครับเหลือแค่ว่าป้อมจะแตกเร็วช้าครับผม โอเค ปั๊บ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 ยังไงเรียบร้อยไปครับแตกพ่ายไปชนะนะครับผมไหนไปดูเกียร์หน่อยสิโอ้โหซัดซะผมใช้ item หมดทุกชิ้นเลยนะครับผมไหนดูดาวินชีหน่อยดาบน้ำจริงๆด้วยถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วผมก็บอกได้เลยว่าดาบน้ำโดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าออกมานี่ก๊อปได้แค่ตัว2ตัวครับทุกทีนี่ออกมาคือก๊อปกันรัวๆนะครับผมก๊อปแบบต่อเนื่องโดยที่ไม่ได้หยุดพักครับผมนี่ต้านไม่อยู่แบบว่าภายในไม่กี่วิเท่านั้นเองนะผมแต่นี้นี่เล่นกันเป็นนาทีครับยื้อเป็นนาทีกว่าจะก๊อปออกมาได้เยอะขนาดนั้นนะผมแปลได้ว่าดาบน้ำนี่โดน nerf ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมคงต้องรอเกียร์ชิ้นใหม่ที่ตัวเกมอวยอีกหนึ่งครั้งนะผมแต่ว่าเกียร์ดาบน้ำกับเงานี่ผมบอกนะครับว่าโดน nerf แล้วแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันใช้งานไม่ได้แล้วนะผมยังคงโหดอยู่นะครับยังสามารถใช้งานได้อยู่ครับใครมีก็ใส่ให้ครบทุกชิ้นเลยนะผมบอกได้เลยทีมคุณนี่เก่งขึ้นอีกหนึ่งระดับแน่นอน อาจจะต่างจากก่อนหน้านี้ที่แบบว่าก้าวกระโดดนะผมสำหรับการมีเกียร์ดาบน้ำในทีมนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ว่า ค่อนข้างที่จะ OP ธรรมดาครับไม่ได้ถึงกับว่าจำเป็นที่จะต้องมีขนาดนั้นผมเราไม่มีเราก็ยังพอที่จะสู้ต่อกรฝั่งศัตรูได้อยู่นั่นเองนะผมมาครับลุยทีมถัดมากันดีกว่าไปลุยกัน6 นาทีผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับการตี2ทีมมาดูดีกว่าทีมนี้เป็นไงบ้างโอ้โหโคลัมโบคู่หู6คู่กันเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ไม่งั้นไม่ขึ้นสัญลักษณ์แบบนั้นหรอกครับโอ้โหเอามาทำไมเยอะแยะครับ6คู่ my god โอเคโอ้โหทีมนี้ปล่อยตัวไวมาก ไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหคู่หูชินจังนี่คือปล่อยรวมมากนะผมคิดว่าน่าจะใส่ดาบน้ำนะครับดาบน้ำใส่ชินจังนี่ผมบอกได้เลยยังคงโกงและก็โหดอยู่นะครับผม โอ้ my god ตัดแร่เหมือนจะเริ่มทำงานแล้วครับผมทำงานเร็วมากนะครับสำหรับทีมนี้โอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไงล่ะเอาแล้วเอาแล้วเริ่มเล่นผมแล้วนะครับผมจังหวะนี้โอ้โห เอาแล้วไง มาปาปาปาเบาร็อกใจเย็นๆครับเบาร็อกฝั่งตรงข้ามใจเย็นๆใจเย็นๆรอฝั่งผมหน่อยรอฝั่งผมทำ damage ก่อนนะผมอย่าเพิ่งทำอะไรเยอะ โอเค ยืน stun รอไปแบบนั้นแล้วครับผมโอเคดีมากดีมาก รอไปยืนไปเรื่อยๆอย่าทำ damage อะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวฝั่งผมจะยืนกันไม่ไหวเอาโอเค หายเกลี้ยงแล้วครับฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยครับผมคุมสถานการณ์อยู่เรียบร้อยครับเมื่อกี้นี้เกือบไปเหมือนกันนะครับผมเขาดันมารัวๆเลยครับแล้วก็ combo ความสามารถ hyper ตัดแร่ติดค่อนข้างจะเร็วเลยทีเดียวเกือบไปหวุดหวิดเหมือนกันนะครับผม โอเค ได้อยู่ครับแบบนี้ คาเบาร็อกไปโอเคหายทั้งฝูงนะผมเบาร็อกเมื่อสักครู่โดนโพไซดอนเป่ากาจุยเลยทีเดียว เรียบร้อยครับแบบนี้ไม่มีปัญหาครับผมน่าจะชนะได้เรียบร้อยแล้วนะผมการันตีเลย โอเค บอสจระเข้นะครับผมโอ้โหไม่ได้ใช้ตั้งนานเหมือนกันนะครับในทีมผมมันก็ยังคงเก่งและใช้งานได้ดีครับสำหรับการ knockback ก็ยังคงแม่นยำนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นี่เพราะว่ามันไม่ค่อยเข้ากับ meta ในปัจจุบันสักเท่าไหร่ครับผมก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะผมสำหรับบอสจระเข้ปั้นไว้ถึง2ตัวด้วยกันครับก็เสียดายกบเหมือนกันนะผมแต่ว่าตอนนั้นได้ใช้งานอยู่ครับผมสำหรับบอสจระเข้2ตัวนะครับผมตอนนี้ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังยอมรับได้อยู่ครับผมมาทีมถัดมากันดีกว่าทีมนี้ตัดแร่5ตัวลุยกันเลยครับผมน่าจะมีง้าวกระดาบน้ำนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสำหรับตัวพวกนี้โอเค มาลุยกันดีกว่าเจม่วงอาจจะมีดาบน้ำนะครับผมระวังสักนิดหนึ่งไหนดูดิเป็นหินรัวๆหรือเปล่า เป็นหิน1ตัวเอ้ย มีหรือเปล่าครับเนี่ยเริ่มไม่ชัวร์เริ่มไม่ชัวร์แต่ว่าอย่าประมาทจะดีกว่าเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนนะครับผมเล่นไปก่อนจังหวะนี้ ยังไงยังไงโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่ครับผมได้อยู่จังหวะนี้ ต้านได้อยู่ครับผมได้อยู่ได้อยู่โอเค โอเคคริรัวๆกลับไปโอเคมีเยลลี่ยืนไม่อยู่ครับเมื่อสักครู่นี้โดนคริบินไปแล้วนะครับผมอ่ะคริกันต่อไปครับคริกันต่อไป เอาให้ฝั่งตรงข้ามอย่ายืนอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามมีเต่าเรนเหมือนกันอย่าคิดว่าจะยืนสู้เราไหวนะผมโอเค แตกไหมแตกยังแตกไหมแตกสิโอเคแตกไปเรียบร้อยครับผมโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะครับผมทีมนี้น่าจะไม่ได้ใส่ดาบน้ำอะไรเป็นพิเศษนะครับผมในเช็คหน่อย โอเคเกียร์ปกตินะครับผมเราแค่ระแวงกันไปเองมาครับทีมถัดมากันดีกว่า ว่ากดรัวๆครับผมไม่มีการคัดทีมแต่อย่างใดครับกดยาวๆครับผม โอ้โหใกล้จะหมดอย่างรวดเร็วนะครับผม5ตานี่หมดไปแค่10นาทีเท่านั้นเองนะครับเนี่ยตีค่อนข้างที่จะไวครับสำหรับรอบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาคัดทีมเยอะนะครับผมทีมโหดๆนี่หายไปไหนหมดครับเนี่ยหรือว่ากองไปข้างล่างกว่านี้ผมก็ไต่ขึ้นมาจากระดับกลางๆ Master 2ผมคิดว่าน่าจะเจอนะครับผมสงสัยขึ้นไประดับ Master 1กันหมดครับไม่มารอดักตีคนไก่กาแบบผมนะครับผม โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหตัวของจากโคโรโบไฟเออร์ฟอร์นี่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมที่เป็นธาตุไม้ไหวพริบนะครับผมโอ้โหค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียวเมื่อกี้นี้โอ้โหปาธงมาดีนะมีอมตะช่วยอยู่ครับไม่งั้นนี่น่าจะบินกันรัวๆครับเพราะว่าผมนี่ธาตุน้ำ4ตัวกันเลยทีเดียวฝั่งเขานี่ธาตุไม้ปลาข้ามกลุ่มหลังมานี่ผมอาจจะบินได้เลยนะครับผม สายไหวพริบผมก็อาจจะยืนไม่อยู่ด้วยเช่นกันครับโอเค อย่างนี้ต้านได้อยู่ครับผมผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ยตัวถือธงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเปิดดูใน Ranger สักหน่อยนะครับว่าฝั่งศัตรูนี่ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับผมนึกชื่อไม่ออกจริงๆครับรู้แต่ว่ามาจากโคโรโบไฟเออร์ฟอร์สนะครับผม เป็นอาจารย์ของพระเอกนะครับผมแต่ว่าจำชื่อไม่ได้จริงๆครับโอเคไหนดูนี่ว่า จะยืนต้านได้แค่ไหนนะผมเรียบร้อยครับแตกพ่ายไป ยืนต้านคริไม่อยู่ครับผมตอนนี้ meta คริหมู่กำลังมานะผมบวกกับเอ็ดเวิร์ดแสงครับผมบอกได้เละแน่นอนไหนดูชื่อหน่อยสินึกชื่อไม่ออกนะครับผม เบนี่มารุโอเคครับผมโอ้โหนึกตั้งนานโอ้เกียร์เขาก็สุดอยู่นะครับเนี่ยโอเคไปซื้อขนรุ้งเพิ่มกันอีกสักหน่อยละกันนะครับผมเอาเท่าไหร่ดี เอา5ขนพอละกันนะครับผมดูจากสภาพแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อขนรุ้งมากก็น่าจะยืนรักษาระดับอยู่บนนี้ได้อยู่นะครับผม โอเคทีนี้มีตัวบินผ่านก่อนดีกว่า เอาทีมที่แบบว่าเราพอสู้ไหวนะครับผม ทีมนี้มีโยโอเคลองดูครับผมแต่จำได้ว่าทีมนี้ดุอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าลองดูละกันครับผมมาครับ ลุยกัน ทีมที่มีสายฟ้าข้างหน้านี่น่าจะมาเป็นหมู่คณะนะผมถ้าผมไปตีเขาคนหนึ่งนี่น่าจะโดนรุมยำกลับมาจากคนที่มีสายฟ้าข้างหน้าเหมือนกันนะครับผมก็ไม่แน่ครับตีไปก่อนแล้วกันครับผมเวลาไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับแล้วก็ทีมที่ผมตีได้นี่เริ่มจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าทีมนี้ผมจะตีชนะได้หรือเปล่าซะด้วยซ้ำนะครับผมโอเค ชินจังเขาออกมารัวๆเลยโอ้โหชินจังนี่ก็ยังคงเป็นตัว Ranger ธาตุน้ำที่ทำ damage ได้หนักที่สุดอยู่นะครับผมสำหรับสายว่องไวผมยอมรับมาจริงๆเลยว่าค่อนข้างที่จะโกงนะครับผม cooldown skill damage มันนี่5วิเท่านั้นเองนะครับออกกันรัวๆครับถ้ามีเอลซ่าด้วยนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับผม แต่ฝั่งตรงข้ามนี่เหมือนจำได้ว่ามีโยนะครับมีนี่แต่ทำไมติดหยุดเวลา5วินี่เบาๆนะครับผมแทบจะไม่เห็นความสามารถของมันเลยนะครับ โอ้โหติดน้อยมากครับผม5วินานๆติดดีครับเทียบกับคู่หูชินจังแล้วติดกันรัวๆเลยนะครับผมแต่ว่าเขาน่าจะใส่พิมาวาริมาด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะผมเมื่อกี้จำไม่ได้ว่ามีตัวอะไรบ้างแต่คิดว่าเพิ่มได้ 1,000 หน่วยนี่ติดดีกว่าเยอะครับสำหรับตัวจากโคลาโบชินจังนะผมอ๋อมีโทวะกับฮิมาวาริโอเค3ตัวก็เรียกได้ว่ายอมรับได้อยู่ครับมิน่าถึงติดได้รัวๆนะครับผมแต่ว่าตัวโยนี่ติดน้อยไปหน่อยนะครับผมนานๆที่กว่าจะติด1ตัวนะครับผมอาจจะเพราะมันยืนกองหน้าด้วยครับตายค่อนข้างที่จะง่ายนะผม damage น้ำของผมค่อนข้างที่จะเยอะถ้ายืนไม่ครบ10วินี่ความสามารถเปิดมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับผมสำหรับหยุดเวลา5วิเรียบร้อยกันไปครับสำหรับทีมนี้โอเคโอ้ชนะได้สบายๆอยู่ครับผมมา โอเคยังไม่มีคนมาตีแทรกผมเลยนะครับผมอีกหนึ่งตากันไปนะครับก่อนจะจากกันไปแล้วก็ไปรอลุ้นผลกันทีมนี้โอเคลองลุยกันดีกว่าแกมมาเรชอบมาตีผมนักหนานะครับผมขอตีหน่อยบ้างแล้วกันนะครับอย่าว่ากันเลยนะครับผมมา ไหนดูซิ ทีมเขามีดาบน้ำหรือเปล่านะผมจำไม่ได้เหมือนกันครับจำได้แต่ว่าเขาชอบมาตีผมนะครับผมโอเค ผมตีเขาตั้งแต่สมัยเขาใช้ตัวบินอยู่นะครับผมในทีมตั้งรับตัวบินเขานี่ใส่เกียร์ค่อนข้างที่จะดุเลยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรโดนใจให้เขาเอาตัวบินแซลลี่แม่มดออกไปนะผมแซลลี่แม่มดเขานี่ค่อนข้างที่จะใส่เกียร์ดุมากนะครับตีตายค่อนข้างที่จะยากมากนะผมแต่อาจจะขัดกับ meta อะไรเขาในใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมถึงได้เปลี่ยนเซตแบบนี้หรือว่าเปลี่ยนผู้เล่นก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าอ่อนกว่าเดิมเยอะเลยครับเมื่อก่อนนี่ใช้ตัวบินนี่โหดกว่ามากๆเลยนะผมแบบว่าคนละเรื่องกันเลยนะครับคนละระดับกันเลยโอเคแบบนี้ชนะได้แบบสบายๆครับหมูหมูเลยโอเค ได้แค่อมตะยื้อเวลาเท่านั้นนะผมอมตะหมดก็แตกทันทีครับเรียบร้อยไปโอเคง่ายๆสบายๆครับสำหรับ PVP วันนี้โอ้โหซีรีส์ PVP มาราธอนวันนี้ง่ายมากนะครับผมคะแนน 4,000 กับอีก 17 นะครับผมห่างกับ Master 2 อยู่ 100 แต้มโอเคน่าจะยืนไหวนะครับผม
A few moments later.
โอ้โหก่อนหมดเวลาช่วงสุดท้ายผมทนไม่ไหวจริงครับ6นาทีโดนตี1คนนะครับผมแล้วก็ระดับ Master 2นี่ไล่บี้ขึ้นมาแล้วห่างเพียงแค่50คะแนนก็เลยเอาชัวร์ดีกว่าครับมาลุยกันต่อดีกว่านะครับผมอีกสักตา2ตาแล้วกันครับผมอุตส่าห์ซื้อบี้มาแล้วนะครับผมโอเคต้องลุยให้รักษา Master 1ให้ได้นะครับผมไม่ยอมเหมือนกันนะครับถ้าร่วงลงไปข้างล่างโอ้โหที่อย่างเงี้ยเจอแต่ทีมแบบว่าระดับโหดๆนะครับผมอ่ะเจอแล้วครับ1ทีมลุยกันดีกว่าน่าจะไหวอยู่ครับสำหรับทีมนี้มาต่อกันดีกว่าโอ้โห My God จะไล่บี้อะไรขนาดนั้นข้างล่าง ไม่ต้องขึ้น Master 1ก็ได้ครับ อยู่ Master 2ไปแล้วครับ ดีแล้วลำบากคนเล่นที่กำลังอยู่ Master 1อยู่นะครับผม อุตส่าห์ขึ้นมาได้แล้วเชียว โอเค กดอมตะไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อนครับใจเย็นๆ ฝั่งตรงข้ามเขายังมาเสริมทัพไม่ทันนะครับผม เขายังกระจัดกระจายกันอยู่ครับตั้งแต่หน้าป้อมเลยทีเดียวโดน stun หยุดไปแล้วนะครับผมจากโคนี่นักพนัน โอเค จะได้อยู่จะได้ โอ้โห stun จากโคนี่นักพนันรัวๆเลยนะครับผมท่าแสงนี่โดนกันรัวๆ โอ้โห โดนยับยับครับผม นี่แหละครับทำไมถึงยังใช้โคนี่นักพนันที่เป็นธาตุมืดอยู่นะผมแม้จะแพ้ damage ธาตุแสงอย่างรุนแรงก็ตาม แต่ว่าความแม่นของมันนั้นยังไม่เป็นสองรองใครนะครับผมถ้าแสงโดนก่อนก็ยืนนิ่งกันยาวๆเหมือนกันนะผม12 วิด้วยกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะผมเพราะว่าระยะเวลาของ skill stun มันขึ้นอยู่กับเลเวลนั่นเองนะผมเลเวล240 ก็ยืนนิ่งๆไป 12 วิละกันนะครับผมโอเคเรียบร้อยไปครับ อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อความชัวร์ครับ เดี๋ยวจะร่วงเอาได้ง่ายๆนะครับผมเอาหน่อยมีขนเหลือก็ตีกันหน่อยนะครับ โอเค โอ้โห ทีมนี้มีสายฟ้าอีกแล้ว เอ็ดเวิร์ดแสงไม่ max แต่ตีบวกอย่างเยอะเลย โอ้โห ผ่านดีกว่า โอ้โห ทีมนี้มีตัวบินครับ ไม่สู้นะครับผมขี้เกียจเปลี่ยนทีมนะครับ โอเค ทีมนี้โอ้โหเอ็ดเวิร์ดแสง max ไม่ไหวครับผมผ่านยาวๆ อ๋อกลับมาเจอทีมเดิมอีก เอาเข้าไปคนไทยอ่ะผ่านอีกเอาโอเคเอ็ดเวิร์ดแสง max อีกแล้ว โอ้คนไทยอีก เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้โห โอเค ทีมนี้ โอ้ใช้ชินจังฮิมาวาริร่าง ultra เอ้ย อันนี้มาแปลกครับผม ลุยกันดีกว่า ทีมนี้ก็ได้ มา น่าจะทันอีกสักหนึ่งทีมนะครับผมก่อนเวลาหมด แล้วก็คิดว่าน่าจะยังจบได้ทันครับสำหรับ Master 1นะครับผม โอเค โอ้ใช้ ultra แล้วปล่อยตัวอย่างไวเลยนะผมสำหรับชินจังฮิมาวาริแล้วก็เซซึนะ แต่ว่า combo ความสามารถ hyper จะทำงานไม่ได้นะผมถ้าใช้ร่าง ultra ฉันแล้วหวังพึ่งแต่ skill อย่างเดียวจะเก่งแค่ไหนนะผมมาดูกันดีกว่า โอ้ทีมนี้มาแหวกแนวมากผม ใช้ตัวที่มีความสามารถ hyper ดีๆนี่ร่าง ultra ล้วนๆเลยนะผมไม่รู้คิดอะไรอยู่ไหนลองดูกันดีกว่า เดี๋ยวดูซิระหว่างความสามารถ hyper ที่ใช้ได้ดีต้องควรใช้นะครับผมกับทางด้านของการปล่อยตัวเร็วในร่าง ultra แต่ไม่สามารถใช้ความสามารถ hyper ได้นี่มันลุ้นกันดีกว่าว่าจะโหดแค่ไหน แต่ดูจากสภาพแล้วไม่ได้เรื่องนะครับผมแนะนำใช้ร่าง hyper จะดีกว่าครับหวังพึ่งความสามารถช่วยทีมด้วยของเรานี่น่าจะเป็นประโยชน์กับทีมเยอะมากกว่านะครับผมเพิ่มได้ 1,000 หน่วยรัวๆนี่ก็ทำให้ฝั่งผมนี่เสียเปรียบได้ครับกว่าจะกดเรียกตัวได้ก็ต้องรอแร่มันเยอะถึงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมเรียบร้อยไปครับแน่นอนนะครับผมโอเคฉะนั้นไม่แนะนำนะผมสำหรับใครที่ใช้ตัวพวกนี้ในร่าง ultra ครับปรับเป็นร่าง hyper เดี๋ยวนี้เลยนะครับผมเอ๊ะเหมือนแต้มจะไม่ขึ้นโดนคนมาตีนั่นไงว่าและเชียร์โอ้โห ตียับยับนะครับผมโอเคโอ้ยกิว REG ซะด้วยนะครับผมโอ้โหโดนยำเละตุ้มเป๊ะเลยโอเค ได้อย่างนี้ตีต่อไปเลยครับผมเหลืออีก3นาทียังเหลือเวลาอยู่งั้นตียาวๆครับเอาให้หมดเลยแล้วกันนะผมเอาชัวร์ครับเอาชัวร์ เอเวอร์แสง 2,000 เลยเหรอโอ้โห โอ้โห ไม่ตีบวกเยอะก็ max ทั้งนั้นเลยครับแถวนี้โอ้โหลูฟี่ถอยก่อนเลยจำได้ว่าทีมนี้โหดจำได้ว่าลูฟี่เขาโหดนะครับผมผ่านก่อนดีกว่าเอาแบบชัวร์ๆหน่อยจะได้อยู่ในระดับ master 1ได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม ขอคัดทีมสักหน่อยนะครับ ทีมนี้โอเคเอเวอร์แสงไม่ได้ตีบวกครับเอาทีมนี้เลยละกันครับผมลุยกันเลยเวลาไม่ค่อยจะคอยท่าแล้วผมเหลือไม่ถึง2นาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมมาครับลุยกันดีกว่าโอเค มารีบจบครับรีบเล่นรีบจบครับทีมนี้ โอเคชินระข้ามผ่านไหมข้ามผ่านเปล่าวะเอ๊ะหายไปไหนแล้วชินระตัวเมื่อกี้นี่ข้ามอ๋อยังอยู่ที่เดิมนะครับผมข้ามไม่ผ่านครับนี่อาดัมนะผมธาตุแพ้ทางนะครับทำไมถึงข้ามไม่ผ่านครับไม่เข้าใจโอเคผ่านมาแล้ว1ตัว หรือว่าผ่านมาเพราะว่าโทวะข้ามไปกันแน่ครับผมเอาไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่คิดว่าน่าจะข้ามผ่านตัวอาดัมมาได้นะครับผมเมื่อสักครู่นี้ ถ้าข้ามไม่ผ่านนี่เสียเชิงหมดนะผมธาตุไฟโอ้โห ชินระเป็นธาตุไฟแท้ๆผมถ้าข้ามไม่ผ่านนี่ก็เกินไปเหมือนกันนะครับ โอเค โอ้ชินระยังคงถึกใช้ได้นะครับเนี่ยแถมมี ดื้อด้าน9วินะครับผมค่อนข้างที่จะยืนยื้อได้นานรับ damage ได้ถึกมากนะครับผมดูจากสภาพ โอเคใช้แทนโทวะได้อยู่นะครับเนี่ยสำหรับตัวของชินระนะครับผมโอเคมาครับต่อกันดีกว่า ป๊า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 โพไซดอนเราตีกลุ่มหลังรัวๆครับผมไม่น่ายืนกันอยู่ครับกองหลัง ออกมา support เพื่อนเหรอไม่มีทางไม่ปล่อยให้ทำหรอกนะครับผมกองหลังหายเกลี้ยงเรียบร้อยครับเหลือแต่ชินระตัวเดียว แป๊บเดียวก็มองแล้วครับผมเพราะว่าธาตุน้ำผมเยอะครับ4ตัวกันเลยเดียวย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปที่หน้าป้อมของเขาครับเอาให้เละตุ้มเป๊ะเรียบร้อยกันไปชนะแล้วนะครับผมโอ้รอบนี้โอ้ยไม่ทันด้วยครับสำหรับนับคะแนนรอบนี้ก็ถือว่าเล่นฟรีๆไปละกันผมสำหรับรอบสุดท้าย คราวนี้ของจริงครับผมไปรอชมผลลัพธ์กันดีกว่านะครับผมสำหรับการ PVP รอบนี้คิดว่าน่าจะทันผมไม่น่าโดนลุมยำในช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้นะผมไปรอลุ้นกันครับ
A few moments later.
มาครับผมเข้าเกมมาตอนเที่ยงคืนเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมเดี๋ยวไปดู PVP กันดีกว่านะผมน่าจะ reset ลีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนอกจากว่าตัวเกมเหลี่ยมเหมือนทุกๆครั้งนะครับผมเลื่อนการ reset ลีกไปอีก1ชั่วโมงแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมไปดูกันดีกว่าเลื่อนไหม เหมือนจะไม่เลื่อนแล้วก็รับ 220 ruby กันไปฟรีๆครับ จบ Master 1ตามที่หวังเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็เสียไป 10 ruby นะผมจากการซื้อขนรุ้งก็ถือได้ว่าได้กำไรเพิ่มครับอีก 10 ruby นะครับผมไม่คิดมากอะไรนะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ รับ ruby ฟรีกันไปเลยนะครับผม ก็ ruby ที่ได้มาครับผมก็บอกไปต้นคลิปแล้วนะผมอยากจะเปิดก็เปิดนะครับผมใครคิดว่าโคโบนี้ไม่เก่งก็ข้ามเลยครับแต่ใครจะเอาไปเปิดเกียร์แบบว่ามีอยู่ 200 บี้ 400 บี้ 600 บี้แล้วไปเปิดเกียร์อะไรแบบนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ครับพยายามเก็บให้ได้เยอะๆจนถึงกล่องการันตีแล้วค่อยเปิดนะผมสำหรับเกียร์โคโลโบเพราะว่ามันออกค่อนข้างที่จะยากนะผมอาศัยดวงทุกๆรอบนี่มันก็ไม่ไหวเหมือนกันครับเอ้ยแบบวันนี้ดวงดีเปิดได้อันนึงแล้วก็ทั้งปีเปิดไม่ได้อีกเลยอะไรแบบนี้เราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะผมถ้าเรามีเยอะเนี่ยเราสามารถเปิดจนได้การันตีแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะได้เยอะขึ้นด้วยผมไม่จำเป็นที่จะต้องคาดหวังอะไรมันมากครับเพราะว่ายังไงเราก็มีสิทธิ์ได้จากกล่องการันตีนั่นเองนะผมแล้วก็มีสิทธิ์ได้ระหว่างทางอีกเยอะด้วยครับถ้าเรามี ruby เยอะนะครับผมนั่นก็เป็นวิธีการเปิดเกียร์นะครับผมสำหรับเกียร์โคโลโบที่ออกยากๆนะผมหรือว่าจะข้ามไปรอเกียร์จันทาเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมค่อนข้างที่จะแนะนำอย่างมากครับสำหรับเซตเกียร์จันทาทีมคุณเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับผมขึ้นอีก1ลีกได้อย่างชัวร์ๆนะผมกล้าที่จะฟันธงให้ได้เลยนะผมถ้าคุณมีเซตเกียร์จันทาแล้วก็ตัวที่ดีในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มา PVP กันให้ดูประมาณนี้ครับผมสำหรับซีรีส์ PVP มาราธอนนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย